มาทำกล้วยฉาบทอดกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้เราจะไปที่วัดเสาห้าจังหวัดนครนายกพรุ่งนี้จะมีหล่อพระยืนพระปางเปิดโลกรอบที่แล้วที่เราไปจังหวัดราชบุรีผลตอบรับดีมากๆ
ค่ะ พรุ่ง จาก ผล
รอบนี้สงสัยกลุ่มแม่บ้านจะติดใจการทำกล้วยซะแล้วก็มีกล้วยประมาณ
วันนี้
5 เครือคงจะได้ประมาณ
ก็
300 ชุดเหมือนเดิมทำกันตั้งแต่บ่าย
เริ่ม
2เลยค่ะคาดว่าวันนี้จะมืดเหมือนเดิมเราก็มีหน้าที่คอยช่วยหยิบจับ
ค่ะ ส่วน
ไม่ได้มีหน้าที่ตายตัวหมดก็ออกไปซื้อถุงที่ตลาดก็แอบไปกินขนมก่อนจะเข้ามาว่าจะได้เสร็จแล้วกลับมายังไม่เสร็จเลยค่ะ
ถุง แล้ว เผื่อ สรุป
ก็ต้องมาช่วยกันต่อไปซื้อน้ำมันพืชมาด้วยตอนแรกเราก็ใส่กล้วยเตรียมเอาไว้ทอดแค่กระทะเดียวรอบนี้ก็เลยลองใส่กล้วยใส่กระทะไปเลยรู้สึกว่าจะทอดดีกว่ากล้วยสวยแล้วก็ไม่ค่อยติดกันด้วยแม่บ้านบ่นง่วงนอนเราก็มาชงกาแฟให้กาแฟดำที่เพิ่งจะเคยชงครั้งแรกใส่น้ำไปแค่นิดเดียวทำกันตั้งแต่บ่ายจนแฟนเลิกงานบอกแฟนให้มาช่วยกันนั่งพับถุงส่วนเราก็มีหน้าที่กรอกกล้วยที่ทอดเสร็จแล้วนี้ก็มีคนช่วยเยอะเลยค่ะกล้วย2กระทะ
ค่ะ ออก ตอน เพราะว่า รอบ รู้สึก กล้วย กลุ่ม เป็นกาแฟ เราก็ ทำ ก็เลย ส่วน วัน ทอด ทอดเสร็จก็ต้องมาเคลือบน้ำตาล
ส่วนแผนกกรอกก็กรอกกันไป
แม่บ้านทำเสร็จก็มาทำกับข้าวกันต่อ
มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ
ส่วนเราก็มีหน้าที่รอ
วันนี้อิ่มท้องแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปอิ่มบุญกันต่อ